ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาพ้อกันกับคลิปที่2นะครับ เป็น หวยฮานอย เนาะ นอยธรรมดาเด้อตัวนี้ เป็นนอย 18 นาฬิกานะครับ 18 หรือ 18 เท่าไหร่จำบ่ได้ <laughs> ก็คือฮานอยธรรมดานะฮานอยพิเศษลงไปแล้วนะครับ นี่นอยธรรมดา เดี๋ยวคลิปที่ 3 คลิปสุดท้ายจะไปเบิ่งนอย VIP นะครับ นอยธรรมดานะครับเมื่อวานก็ เข้าตัวกลับมั้ง ให้หา2ออก2หามั้ง นะ มาเบิ่งมื้อนี้นะครับ มี10นะครับ นี่คือ10อันนี้หน่วย หน่วยนี่ก็คือ ตามนี้แหละ เด่น352นะครับ ตัวเด่น จะได้ประมาณนี้นะครับเป็นของฮานอย ฮานอยปกติเฮานะ จับคู่มันจะได้อยู่ประมาณ25คู่นะครับ25บวกกลับตัวนี้นะครับเพราะว่าเขาเอาไว้หลัก10หลัก10คือหลัก10หลักหน่วยก็หลักหน่วยอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวเด่นมันเด่น352ซื่อๆนะ ตัวเด่นมันนะครับ ศูนย์มันมาแล้วจากสีมาบ่มานะแต่ก็ไอ้จดเอาตามสูตรมันนะครับเขียนไปตามสูตรมัน ศูนย์ก็ไล่ตั้งแต่อยู่แล้วครับ03 04 05 06 07เนาะ1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 3กับ33 34 35 36 37นะครับ 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7ของน้อยนะครับ จะได้อยู่25มั้ง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 25ชุดนะครับ สี่ออกประมาณนี้นะครับเลข ได้นี่แหละ อันนี้เป็นของฮานอยธรรมดาเนาะ คันผาดจากน้อยหนึ่งแต่ว่าไอ้น้อยนี่มันก็ออกเร็วหรอวะ คันผู้ใดซื้อในเว็บกับบ่ทันคือเก่านะครับซื้อ น้ำเจ้ามือนอกเขาก็ได้ซื้อเซเว่นแน่อยู่ <coughs> น้อยกับน้อย น้อยพิเศษกับน้อยนี่ ต้องซื้อเร็วนะครับแต่น้อย VIP อ่ะ เอาไว้ที่หลังก็ได้นะครับ เพราะ VIP มันออกที่หลังหมู่ อันนี้คือตัวเน้น3นะครับ เน้น2กับ3หรอวะ นะเมื่อนี้ก็ได้ เอานี่นะครับ เน้น2กับ3มันละ บนล่างนะครับ แต่พวกนี้ก็ขั้นมากระซื้อนะครับแต่เมื่อวานก็ออก ยังอ่ะ ออกไปแล้วเนาะ06ข้างล่าง2หาบนบ่ จักแล้ว ยังสิออกยังละมือนี้ก็ได้ นะแต่สูตรมันมาได้ยังสินะครับ เน้น2เน้น3พวกนี้ก็ซื้อไว้แน่นะครับกันไว้ ถ้ามีเลขตัวใดชนก็จัดไปโลดนะครับ อันนี้เป็นของน้อยธรรมดา น้อย ปกติ เดี๋ยวนะครับ บ่ทันมีเวลาเดี๋ยวมีเวลาผมสิเอาเลขดับเลขอันนั้นมาตัดให้นะครับช่วงนี้ก็เบิ่งแบบนี้ไปก่อนเนาะ กำลังหาวิธีอยู่นะครับให้มันเหลือหน่อยตัว นะกำลังสิลองเลขดับมันหลายหลายหลายน้อยโพดนะ <laughs> ว่านกันจนมึนเลข มันหลายน้อยโพด3น้อย ว่าอีหลีมัน4น้อย5น้อยพูดได้ คันสิเอาตามเว็บอีหลีจักน้อยได้แน่บุมุนปุ้ยเอาโลด โอเคนะครับอาจจะจดทันกันอยู่มั้งจดบ่ทันกะ จดเอาแต่หลักมันก็ได้แล้วก็มา จังจับเอาเองนะครับเพราะว่า คลิปนี้ก็บ่อยากเว้าโดนปานใดนะครับผมสิมีเวลาไปคิดเลขต่อนะครับให้พี่น้องเห็นซื่อ นะเห็นกันทุกคนที่ซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่นะ ว่าเมื่อวานมันหลุดแล้วมื้อนี้มันสิหลุดเพิ่มบ่หลุดต่ออีกบ่นะ ย้อนมันหลุดละเลยอยากลงขั้น ให้เบิ่งจัก 2-3 มื้อนะครับ ว่าลง3น้อยเข้าน้อยเดียวที่เหลือ2น้อยเข้าโตกลับเบิดถึง2น้อยนะครับ อีกน้อยหนึ่งก็มาบ่ฮอด โอเคนะครับ อาจจะจดทันแล้วเนาะ เดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวผมจะมีเวลาไปคิดเลขต่อนะเอาตัวนี้ลงให้เบิ่งก่อน คิดก็บ่ได้ลงให้มื้อนี้ดอกว่าสิหาตัวตัดตัวนั้นให้มันเหลือน้อยกว่าเก่านะวิธีการคิดการคำนวณมันก็ได้ นะครับอันนี้มัน25ชุด บนล่างไปกลับมันก็50ทั้งบนทั้งล่างนะซื้อตรงไปโลดบ่ต้องกลับหัวมันดอกหรือขั้นตัวใดมากๆก็กลับเอา นะ เพราะว่านก็ออกอยู่ได้ตัวกลับก็ได้5มันนี่ ให้52มันออก2หาข้างล่างออก06เนาะว่านนี่ ก็เลขตัวเก่ามาอีกแล้ว <coughs> เลขมาคล้ายๆเก่านะ โอเคนะครับ เอาแค่ 7-8 นาทีเห็นกันเบิดทุกคนแล้วนะเนาะจดเอาจดทันอยู่ดอก เดี๋ยวผมจะไปน้อย VIP บัดนี้ นะครับลง3น้อยคือเก่าเบิ่งดูมื้อนี้มันสิเข้าจากน้อยนะครับ หรือมันสิผิดเบิดถึง3น้อยบ่ว่ากันไป นักสู้ซะอย่างย่านหยัง <laughs> สู้กันทั้ง3น้อยโลดเนาะคันน้อยหนึ่งผิดเอาอีกน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งผิดเอาอีกน้อยหนึ่งเอาจนมัน นั่นพุ่นนะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ